ได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding. Thank you.
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อยุธยา เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ศูนย์ แปด ต้นทางจากสถานี นครสวรรค์ ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a ordinary train number two oh eight from Nakhon Sawan to
ตอนนี้อยู่ที่ สถานีอยุธยา นะครับ อยุธยาเมืองเก่าของเรานะครับจะพาเพื่อนๆมาชมครับ
Bangkok.
ชม
Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี อยุธยา เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ศูนย์ แปด ต้นทางจากสถานี นครสวรรค์ ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the ordinary train number two oh eight from Nakhon Sawan to Bangkok. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศที่ของผู้โดยสารที่จะ โดยสารรถไฟเข้ากรุงเทพ
อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สองรางกลางหน้าสถานีนะครับ อย่าเดินข้ามผ่านลงมาระหว่างชานชาลาที่สองรางกลางหน้าสถานีนะครับ ถอยออกห่างจากเส้นสีขาวสีเหลืองนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ
ขบวนรถกำลังเข้านะ รถโดยสารธรรมดาจากนครสวรรค์นะครับวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.